ก้อยครับก้อย ก้อยกับ <laughs> โอ้ยเหี้ย ก้อยกับข้าวเจ้าครับ มามาเบิ่งเบิ่ง ก้อยเฮ็ดกินเองครับ สูตรเดียวกันกับเฮ็ดขายนะครับ กระเทียมครับ พริกหน่วยครับ ก็ ผักอีเลิศครับอ่านางรองเขาเรียกผัก อ่าใบชะพูครับ มัน มานางรองใหม่ๆไปถามหาผักอีเลิศ เออ เดินอยู่ตลาดไอ้ คนเฒ่าไอ้นายอะไรวะผักอีเลิศมึง ที่ไหนเขาเอิ้นใบชะพู ครับ ข้าวเจ้าครับ แซ่บคือกันครับ อืม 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 ครับ อะไรนะ
โอ้ไป
เอาเลยเอาเลยพอละ